สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับครูโยลูกชาวสวนอีกเช่นเคยนะครับ มีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ไม่รู้แหละ หลายๆ คนมากเลยถามว่า ถ้าเราปลูกกล้วยแล้วเนี่ย เราจะค้ำได้ตอนไหน ถ้าเขาออกเครือมาแล้วเนี่ย อืมครูโยจะบอกว่า ถ้าเขาออกปลีมาแล้วเนี่ย ที่จริงกล้วยเนี่ยต้นมันจะตรงใช่ไหม พอเขาออกปลีมาสักพักนึงเนี่ยมันจะมีน้ำหนัก ตรงปลีเนี่ยมันจะมีน้ำหนัก ทำให้ต้นเขาเอียง เพื่อนๆลองดูตอนนี้ต้นเขาเหมือนกับมันไม่ตรงแล้วเนี่ย เพราะว่าน้ำหนักน้ำหนักต้นน้ำหนักปลีเขาเยอะมากเลยนะเห็นเล็กๆอย่างเงี้ย แต่อันนี้ปลีใหญ่เหมือนกัน <laughs> มันจะเอียงเราก็ค้ำเพื่อนๆดูว่า ถ้าเขาออกปลีมาแล้วเนี่ยที่ถามว่าจะค้ำตอนไหนคือจะบอกว่า ถ้าเขาออกปลีมาแล้วเนี่ย เพื่อนๆสังเกตได้เลยว่า ที่จริงอ่ะคือค้ำได้เลยนะ ไม่จำเป็นต้องให้เขาเป็นลูกหรือเป็นเครือหรือเป็นปลีจนสุดแล้วค้ำ ถ้าออกปลีมาเห็นเงี้ยก็ค้ำได้เลยเพราะว่า ถ้าเราไม่ค้ำเนี่ยต้นเขาจะเอ็นมากไปกว่านี้ เพราะน้ำหนักจากปลีเขา การค้ำก็เหมือนกับทั่วๆไปก็หาไม้ที่แข็งแรง อันนี้อันนี้อันนี้ต้นแข็งแรงกว่าอันนี้ ก็หาไม้ที่แข็งแรงอ่ะเอามาค้ำเขา จะบอกว่าไงดีอ่ะเพื่อนๆเรามาดูตรงนี้หามุมให้ดีๆ หามุมให้ดีๆที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ความเอียงต้นกับตรงไม้เนี่ย ให้มันเขาเรียกว่า มันพอดีกันอ่ะ ไม่ถ้าจะถ้าอย่างเงี้ย ต้นจะเอียงมาทางนี้ใช่ป่ะมันก็ไม่ได้รับน้ำหนัก ให้ ให้ต้นเอียงมาทางไหนก็ ให้ไม้อยู่ตรงตรงกับต้นเลย เนี่ยแล้วก็ แล้วก็ปักไม้ไป อันนี้ดินนิ่มก็ปักง่าย เนี่ย ถ้าค้ำแค่นี้ยังไม่อยู่นะครับ ถ้าสมัยโบราณเลยนะที่ครูโยเคยเห็นนะพ่อกับแม่หรืออะไรเงี้ยเขาปลูกกล้วยเนี่ยเขาจะใช้ใบตองมัด ใบตองที่แห้งๆบนต้นเนี่ย มัดได้เลย แต่ถ้าเป็นสมัยใหม่เนี่ย กล้วยเครือมันใหญ่ ถ้าทำอย่างเงี้ยโอกาสต้นล้มก็มีสูงครูโยก็จะตัด เพราะว่าไม่สวย ตัดออกไปก่อน อันนี้ก็ทางแห้งแล้วตัด ก็ประมาณอย่างเงี้ย แล้วมัดมัด การมัดเนี่ยมัดข้างบนเนี่ยให้สูงที่สุดเท่าที่เราจะมัดได้นะเพราะว่า ยิ่ง มันจะมันจะช่วยช่วยรับน้ำหนักได้เยอะนะถ้าเรามัดสูงไว้อะ อันนี้เชือกเส้นเล็กครูโยจะมัดสองรอบ นี่แล้วก็มัดมาอย่างนี้ แล้วก็ดึง เชือกก็จะตึงตึงแล้วก็เสานี่ก็มั่นคงมาก ตรงนี้อยู่ที่คนมัดแล้วนะครับ ว่ามัดยังไง ให้แน่นก็มัดยังไงก็ได้ ให้แน่นเข้าไว้นี่ ครูโยมัดแน่นเลย แต่ถ้ามัดมัดตรงอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้เพราะว่าบางทีต้นเขาจะหักช่วงนี้อีกเราต้องมัดข้างล่างให้อีกอีกชั้นหนึ่ง อืม ก็มัดประมาณอย่างเงี้ยอันนี้เพื่อนๆลองดูเนี่ย แน่นมาก แน่นมาก แล้วก็จะให้ดูตรงนี้อีกนิดนึง ที่เราเคย ให้เพื่อนๆดูตรงนี้ ตรงนี้หน่อเนี่ยคือเราเคยตัดไว้เห็นไหมเนี่ย ตัดไว้ แล้วเขาก็แตกมาใหม่แล้ว เนี่ยเป็นรอยตัด ถ้าเราถ้าเราต้องการให้ลูกเขาโตเร่งลูกเร่งอะไรอย่างเงี้ยให้ลูกเขาโตสมบูรณ์นะเราก็ตัดได้อีก นี่ อันนี้ตัดไปคราวที่แล้วยังอยู่เลย อืมก็ตัดอีก นี่ตรงนี้มีอีกสองหน่อพี่โยจะตัดหมดเลย ไม่ต้องกลัวนะครับถ้าตัดหน่อเขาอ่ะเดี๋ยวเขาก็ เดี๋ยวเขาก็จะแตกขึ้นมาอีก ไม่ต้องห่วง อันนี้เป็นกล้วยหอม อันนี้เป็นกล้วยหอมนะครับ พี่โยเคยเห็นหลายๆหลายๆคนนะเพื่อนๆที่แบบมือใหม่อ่ะ ใช้แบบทำเป็นแบบกากบาทอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยค้ำอ่ะ ก็ถ้าอย่างนั้นอ่ะ ไม่ได้นะครับเขาจะหักตรงตรงเครือตรงตรง เขาเรียกว่าตรงอะไรอ่ะงวงอ่ะงวงกล้วยจะหักแต่ถ้าค้ำอย่างเงี้ย พอเขาใหญ่มาเรื่อยๆเขาก็จะไม่หัก อืม เดี๋ยวจะมีอีกต้นหนึ่งตรงนี้ต้นหนึ่งเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูเนี่ยเดี๋ยวจะค้ำก็ลักษณะเดียวกันต้นนี้ยังเพิ่งออกปีที่หลังด้วย นี่ก็อีกต้นหนึ่งต้นนี้จะ ออกใกล้ๆกันแต่ตอนนี้ออกที่หลังก็จะอย่างเงี้ยก็ค้ำได้แล้ว ก็ตัดแต่งกิ่งตัดใบออกก็จะ ใบไม่ถึงใบนี้ เก็บไว้สักหน่อยหนึ่งแล้วก็ตัดหนอ หนอนี่ก็คือตัดไปคราวที่แล้วแล้วนี่ ตัดไม่ต้องเสียดายนั่นแต่เขาก็แตกใหม่ ต้นนี้จะเห็นชัดกว่ามันตรงไหม ตรง ก็ประมาณนี้ครับเนี่ย เดี๋ยวพอ ถึงกล้วยเขาจะแก่แล้วก็เครือใหญ่ยังไงไม้แค่อันเดียวก็สามารถที่จะ รับน้ำหนักเขาได้แล้ว นะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับ ผู้ที่ปลูกกล้วยมือใหม่นะครับครูโยก็จะมาแนะนำเล็กๆน้อยๆ เกี่ยวกับการปลูกกล้วยหรือจะมีคลิปอื่นๆที่เกี่ยวกับการแนะนำเกี่ยวกับการทำสวนทำเกษตรเนี่ยครูโยก็จะมา บอกบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่สนใจทางด้านการเกษตร สำหรับวันนี้ครูโยลูกชาวสวนก็ต้องขอขอบพระคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่ติดตาม ครูโยลูกชาวสวนด้วยดีมาตลอด ขอบพระคุณมากค่ะ อืม ตอนเย็นๆ หลังเลิกงานแล้วก็ หาอะไรทำเล็กๆน้อยๆในสวนก็มีความสุขแล้ว เห็นไหมครับเนี่ยปักอย่างเงี้ยขนาด เครือเขาใหญ่อย่างเงี้ย ก็ยังไม่หักเลย